ครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการใส่สติ๊กเกอร์นะครับ วิธีการลุยกันเลยเนาะ เราลงคลิปไว้ก่อนแล้วนะครับอันนี้คือคลิปที่ลงไว้ก่อนแล้วเนาะ ก็ไปที่ layer ก็จะมีเครื่องมือปรากฏขึ้นมาก็จะตรงกลางนะครับอันที่สามก็จะเขียนว่าสติ๊กเกอร์ เราก็ เลือกเลยครับสติ๊กเกอร์มีเพียบเลยครับ ก็ตามที่พูดไว้ครับก็คือ ยิ่งจ่ายตังของเล่นก็จะยิ่งเยอะนะครับอันนี้ก็โหลดมาไม่ค่อยได้ใช้ครับไม่ค่อยชอบใช้ แต่หลายๆคนชอบใช้เนาะ ก็ใส่ไปเลยครับ กดถูกครับแล้วก็ขยาย กดถูก ขยับมาข้างหน้านิดนึง แล้วเราก็ลองกดเล่นดู เห็นไหมครับ มาแล้ว เราก็ใส่อักษรเข้าไปอักษร ไข่ กระทะ เชิบ เอามาวางตรงนี้เนาะ เลือกอักษรครับ เราก็จะได้ สติกเกอร์ที่วางบน ตัวหนังสือไข่กระทะนี่นะครับ เราจะใส่ลูกเล่นอีกหน่อยนึงก็ได้นะครับ เลื่อนไปทางขวา แบบนี้ ก็เช็คดูครับปื๊ดอ่าได้แล้วหนึ่งอันต่อไปครับ เป็นซาลาเปาลองสติกเกอร์อันอื่นบ้างนะครับ สติกเกอร์อันอื่น อ่าโน้ตคีป มีให้เลือกเยอะครับเราลองเข้าไปโหลดใน store ได้เนาะ ลองเป็นเครื่องหมายคำพูดอันนี้ กดถูก หมุนนิดนึง ก็ใส่ตัวหนังสือเข้าไปครับ ซาลาเปา
ไส้หมู ไส้หมูไส้หมู อ้าวมือใหญ่ครับ
ได้ละ ก็เลือกขยับ ตกแต่งนิดหน่อยซาลาเปาไส้หมู เปลี่ยนฟอนต์ ใส่ลูกเล่น กล่องคำพูด ล็อกขึ้นมา อ่ะ ลองครับ ปึ้ง อ่า ซาลาเปาไส้หมู สุดท้าย แฮมชีส นะครับ ทำไมต้องมาโพสเวลานี้ ใส่สติกเกอร์เข้าไป ลองแบบอื่นบ้างนะครับ ลูกโป่งคำพูด มีหลายแบบครับให้เราได้เล่น ก็เลือกให้ดูตามความเหมาะสมนะครับเนาะ อันนี้ อาจจะ ไม่เข้ากับบรรยากาศนะครับ ไม่เข้ากับเวลา แต่ทำให้ดูว่าเราสามารถใส่สติกเกอร์แบบนี้ได้ ก็ใส่เข้าไปครับ
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ก็พอนะครับเบอร์เกอร์
เปลี่ยนฟอนต์ pop up pop up ลองเล่นดู นี่ครับ นอกจากสติกเกอร์ตัวอักษรแล้วนะครับ เรายังสามารถใส่อย่างอื่นไปได้ด้วย นะครับ เขาเรียกว่าสติกเกอร์แบบแอนิเมชันครับ อยู่ที่เดิมครับ layer เสร็จแล้วสติกเกอร์ นะครับ พวกนี้จะสามารถ ขยับได้ ลองดูเนาะว่าตัวไหนขยับได้ ลองดูตัวนี้ไหม กดถูกดู นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็ขยับมานิดนึง ก็ขยับได้นะครับ ขยายให้มันใหญ่ๆ กดเล่นดูนะครับ ใส่กระทะวิ่งวิ่ง ลองใส่ อย่างอื่นดู มันใส่ได้เยอะมากนะครับนี่ กดถูกนะครับ เสร็จแล้วก็กดเล่นดู ทำให้ดูนะครับ ทำให้ดู ก็ใส่ให้เหมาะตามสถานการณ์เนาะ ครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ ถ้าใส่สติ๊กเกอร์อะไรแล้วก็จะเริ่มสนุกขึ้นเนาะ โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ